สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะนี่เรามาเปิดแคปซูลกันดีกว่าครับ ทั้งหมด สองแสน แคสนะฮะที่ผมเติมเข้าไป มาลุยกันเลย นี่ผมหวังว่าจะไปซื้อพวกของดองนะที่ผมทำไปคลิปก่อนหน้านี้ แล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปวันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเปิดแพทเราจะมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะ นั่นหนึ่งแคปซูลอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เปิดแคปนี้แล้วกัน เอากล่องตีบวกไปขายด้วย ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะเปิดไออันไหนวะที่มันได้หวอใหม่เอ้ยอันนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่หวออยากได้หวอ usa ใหม่นะเขาเรียกกันอย่างงี้ เพราะว่ามันมีราคา ส่วนไอ้หวอสองสีมันขายได้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ น่าจะสามพันป่ะ ตอนนี้น่าจะราคาขึ้นแล้วเพราะคนไม่ค่อยเปิด สองพันบาทนี้ผมบอกเลยนะ ว่ามันเยอะมาก ผมควรจะได้ เฮ้ย มันเหลืออยู่หมื่นเจ็ดว่ะ เดี๋ยวนะ สอง สอง สองพันลบร้อยเจ็ดสิบห้า ทั้งหมดพันแปดร้อยยี่สิบห้า หารสิบห้าจุดห้าเลยที่ผมขาย เราต้องได้อย่างต่ำเลย ร้อยยี่สิบ เอ็ม ห้าสิบลูกเนี่ย ผมต้องได้ร้อยยี่สิบล้านนะ ต่ำกว่านี้นี่คือเกลือนะ หวังว่ามันจะทำให้เราได้กำไร จัดไป สิบลูกแรก อย่าไปรีรายเยอะ เฮ้ย กล่องตีบวกมาอันหนึ่งว่ะ เดี๋ยวมาคิดอีกที เรามีเงินอยู่ เอาไปว่าเราตีไปว่าเรามีเงินอยู่ศูนย์บาท ห้าล้านมาลูกหนึ่งว่ะ ห้าล้านมานี่ใช้ได้นะ กล่องสามมานี่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน อุ้ย ห้าล้านมาอีกแล้วว่ะ ดวงดีใช้ได้แล้วเนี่ย เอ้ย ถือว่า ถือว่าโอเค สิบลูกแรก ไม่ ไม่แย่ ไม่แย่ อันนี้ได้มา หนึ่ง เอ็ม อันนี้ สอง เอ็ม มา สอง อันนี้รวมกัน สาม เอ็ม สี่จุดห้า เอ็ม เป็นยี่สิบ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคิดที่เดียวดีกว่า ไอ้เหี้ย คิดตรงนี้แม่ง แม่งงง แล้วที่กูจะเต็มไปไหนเนี่ย ผมขอไป ซื้อคลังเก็บของสักอันนะ เดี๋ยว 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 โอ้ อะไรของผมเนี่ย ซื้อคลังสองแล้วกัน พันหนึ่ง โอเค แล้วก็โยนของไอ้พวกนี้ทิ้งไป จริงๆไอ้ลายทอร์นาโดนี่คือขายได้นะ เฮ้ย จริงๆเราอยู่ในนี้เลยก็ได้นะ เราจะได้เอาของกากๆโยนทิ้งไปเลย เดี๋ยวกูก็จะเผลอโยนของแร่ๆทิ้งคอยดู อันนี้โยนไปเลยเปลืองที่ อันนี้โยนไปเลยชิ้นเดียวเนี่ย เออ ไพลินนี่ยังงกอยู่นะ เก็บไว้ อันนี้เก็บไป อันนี้ด้วย เฮ้ย ปลายบวกสิบสองต้องเอาไว้นำโชค โอเค ที่เหลือก็วางไว้อย่างงี้ เหลืออีกสี่สิบเมตร เราได้มาแล้ว สิบกว่า M สิบหก M ก็ถือว่าโอเค สิบเมตรแรก แต่อย่าห้าแสนมาบ่อยก็พอ จริงๆ เราอย่าไปคิดว่าตรงนี้นะ เราคิดว่าเราเอาไปลงทุนแล้วเผื่อได้กำไรด้วย แต่ก็ไหนๆเราก็เปิดแล้ว ผมก็เลยมาอัดคลิปให้ดู ปกติที่ผมไม่อัดนะ เปิดอะไรอย่างงี้ผมจะ ผมจะเก็บไว้คนเดียว หลายๆคนก็อยากดูผมเจ๊งอยู่แล้วนี่ ก็จัดไป ห้าสิบลูก เอ้ยสิบเม็ดนี้เจ๊งยับเลยนะ ไอ้พวกนี้โยนไปเอ้ยอันนี้น่าจะมีราคาหรือเปล่าวะแต่อันเนี้ยไม่มีขายออกยาก เพราะลองขายมาพักหนึ่งแล้ว เคยเปิดได้ตอนสก่อน แต่ห้าแสนมาบ่อยชิบหายเลย อุ้ยที่ตีบวกมาแล้วอันนึง ใช้ได้สิบเม็ดนี้คุ้มแล้วที่ตีบวกมา โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะสามสิบเม็ดที่ตีบวกมาอันเดียวเลย ถือว่าเหี้ยเหมือนกันนะ ไป ของเกลือๆมาเยอะวะเงินแม่งออกห้าแสนโคตรบ่อยเลย นี่ถ้าไม่ได้ที่ตีบวกในสิบเม็ดนี้นี่กูบอกเลยว่าโคตรพัง โยนอะไรก็ได้แต่อย่าโยนผิดก็พอ โอเคยี่สิบเม็ดสุดท้ายฮะ หวังว่าจะมีอะไรดีๆมาบ้าง ได้ล้ออะไรล้อสีม่วงมาไหม เฮ้ยของ ผมเปิดมาเยอะมากนะผมบอกให้ ผมไม่เคยได้ของแรเลยได้ฟิล์มมาอันเดียวนอกนั้นไม่เคยได้เหี้ยอะไรเลย หวอเหวอลายเลยไม่มาเลย แล้วกูดูกูดูเจ๊งยับมากเลย เออไอ้เหี้ยเออ ขอที่ตีบวกใหม่สักสองอันได้ไหมสิบเมตรสุดท้าย มันเป็นไปได้ไหม ไปเหลือสิบเมตรสุดท้ายนั้น ที่เอ้ยเฮ้ยได้ลายตำรวจมาโอ้โหอันนี้อันนี้ดีเลยเนี่ย อันนี้อันนี้โอเคได้ประมาณ ห้าเอ็ม ได้ปะ ไม่รู้ราคาล่าสุดมันกี่บาทแต่มีราคาอยู่จำได้ ไอ้เฮียแต่พอเปิดไปเหลือ M เดียวไม่เอานะ ที่ตีบวกมาอันเดียวจริงวะ ไม่น่าเชื่อ ว่าเปิด สองพัน ที่ตีบวกมาอันเดียว ได้ไม่ถึง ร้อย เอ็ม ด้วย อะไรมันจะเกลือขนาดนี้เนี่ย ไอ้เฮียเอ้ยโคตรเจ๊งเลย <laughs> เดี๋ยวนะกูเปิด กูเปิดไปห้าสิบลูกกันหรือวะ ห้าสิบลูกพันแปดได้มา ห้าสิบห้า เอ็ม เนี่ยลองลองมาคิดดูนะ ห้าสิบห้าจุดแปด บวกที่ตีบวกแปด บวก ไอไอลายนี้เท่าไหร่ไม่รู้อันเนี้ย หก เอ็ม ไอรีเครื่องอะ ไอนี่ หนึ่งจุดแปด สองอัน แล้วก็อันนี้น่าจะอันละสี่แสนป่ะสี่หก สี่หกก็เหรอสี่หกสามสิบสอง สามจุดสองบวกหกแสน ตอนนี้ได้มาเจ็ดสิบเจ็ดล้านไปดูลายดิลายเท่าไหร่ไอ้เหี้ยเจ๊งยับตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะกูเนี่ย ไปดูลาย ยู เอส ซิ <laughs> ไม่น่าเชื่อจริงๆกูเฮ้ยแปดล้านใช้ได้อยู่ บวก แปดจุดแปด แปดสิบหกล้าน คูณราคา M ขาดทุนไป ขาดทุนไปห้าร้อย ขาดทุนเยอะสัตว์ โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ จะมีอะไรมากู้หน้าให้เราได้บ้างไหมเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แคสน่ะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แคสอันนี้ซื้อได้สักห้าลูกไหมไม่ได้ คงได้แค่นี้แหละเดี๋ยวผมซื้อกล่องนี้ไปขายเอาดีกว่า โอเคคลิปนี้ก็ก็เจ๊งยับเลยฮะเดี๋ยวเรามาเลือกดูของกันแล้วกันนะว่าผมจะซื้ออะไรบ้างใน ห้าสิบห้า เอ็ม นี้ ผมซื้อนี้ไปขายทิ้ง โอเค มาดูว่าผม จะซื้ออะไร เศร้าเหมือนกันนะ ที่กูเจ๊งได้ขนาดนี้เนี่ย ลาย ยู เอส เอ จริงๆเก็บเงิน M เปล่าๆก็ดีนะ ถ้าตำนานมายังไง M ก็ราคาขึ้นอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะเก็บของด้วย ถึง M ราคาขึ้น แต่ถ้าของขึ้นด้วย มันก็จะได้กำไรไปอีก มันจะเหมือนว่าเราซื้อ M ถูกมาซื้อของถูก เข้าใจปะ กล่องสามอะหนึ่งแปดสองสี่ไอ้เหี้ยกูไปรวมตอนไหนเนี่ย หนึ่งแปดสองสี่จริงๆถ้าเติมแคสมานั่งขายของนี่คือคุ้มจัดเลยนะ ไม่น่าเลยบอกเลยไม่น่าเลย เนี่ยกูเอาเงินห้าร้อยไปโยนทิ้ง แต่ไม่เป็นไร เพื่อคอนเทนต์จริงปะ เก้าเก้าหูที่ตีบวกเก้า เอ็ม ราคาแพงใช้ได้ ได้ไปได้มาอันเดียวไอ้เหี้ยเศร้าชิบหายเปิดห้าสิบลูกมาอันเดียว เดี๋ยวเอ่อล้อนี้มันชื่อว่าอะไร First Black Fat Black ล้านหกเลยเหรอ ราคาดีเหมือนกันนะ นึกว่าล้านเดียวจะโยนทิ้งแล้วด้วยตอนแรก แล้วก็ลายทรอนาโด น่าจะหกแสนเออไม่แปลก ราคาประมาณนี้แหละลายนี้ จริงๆใส่ก็ได้นะเข้ากับล้อดีด้วย เนี่ย ไหนๆแล้วก็ไม่มีลายคุมนกเขียวแล้ว จริงๆเท่เท่ถือว่าเท่ใช้ได้ ต้องชมไว้ก่อนเพราะว่าเราเจ๊งไง ถ้าเราไม่ชมอันนี้เราก็ไม่รู้อะไรจะชมแล้ว เอ่อ เท่าไหร่วะเนี่ย สองสองเก้า ขายทิ้งก่อน เดี๋ยวขายหมดแล้วก็จะมาลุยกับการซื้อของ เอผมจะรีท่อผมมีท่อนี่อยู่ ท่อเน่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ หกชิ้นสุดท้ายของเรา แย่โคตร เฮ้ย สิบห้าสี่สิบก็ไม่ดีเลย ขายได้สองแสนแต่จริงๆก็ถ้าขายเลยก็อุ้ย เจ็ดสิบสามสิบสามสิบห้าวะเย็ดเข้ทำไมมึงไม่ตันวะ โอ้โหเสียดายวะเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้เป็นสี่สิบเนี่ยโหโคตรคุ้มเลยไม่เป็นไร เอาที่รีเครื่องขายก่อนอู้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นราคาขึ้นด้วย อะไรวะทำไมวันนี้มีแต่ของราคาขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้น ขายหนึ่งหนึ่งแล้วกันอันนี้อ๋อวันนี้อาจจะเป็นวันเงินเดือนออกด้วย น่าจะเกี่ยว แต่ก็ถ้าวันเงินเดือนออกคนก็น่าจะซื้อเอ็มกันเยอะเออนั่นก็เป็นไปได้โอเคก็มีมีเหตุมีผลอยู่ อันนี้หนึ่งแปดสองสี่ ขายไป มาซื้อของกันดีกว่า สิ่งที่ผมจะซื้ออย่างแรกก็คือนะครับเพชรดำ เพชรดำตอนนี้ ล้านเจ็ดกล่องเพชรธรรมดาล้านเก้า ก็ถือว่าแพงชิบหายเหมือนกันนะครับ เอามาสิบกล่องแล้วกันเพชรดำ ยี่สิบล้าน เพชรดำเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ สิบกล่องนี้ก็ใช้ได้ละ ยี่สิบ เอ็ม แล้วก็ที่ผมบอกไว้มีเพชรดำกับอะไรวะ ยูนิคอร์นนะ จริงๆก็อยากจะซื้อแต่เซตหมานะแต่ก็ แต่ก็นั่นแหละ ชุบ สามล้านห้านี่ก็ยังราคาเท่าเดิมดูหมาหน่อย ได้หมาอีกเซตหนึ่งก็ได้บวกห้าหมาก็ราคาขึ้นเรื่อยๆ ถ้าแม่งไม่อัพขึ้นมาเนี่ยกูบอกเลยว่ากูเน่าเลย ห้าล้านสาม จริงๆซื้อหมาบวกห้าได้อีกเซตแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเพชรดำอีกสิบกล่องดีวะ อืมเดี๋ยวขอคิดกัน เอาหมาบวกห้าก็ได้ แล้วเงินเหลือเดี๋ยวซื้อเพชรดำแยก อันนี้ถูก แล้วก็อันนี้ ซี เอ็ม อันนี้เดี๋ยวตีบวกเอง สี่ล้านสี่จริงๆอันนี้แพงอันนี้ แล้วเมื่อกี้กูจะขายกล่องตีบวกทำไมวะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตีวันหลังก็ได้ ไอ้ว่าเราได้หมาเพิ่มมาอีกหนึ่งเซตนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก สิบสอง เอ็ม ที่เหลือผมจะซื้อเพชรดำ ใจจริงตอนแรกคือถ้าเงินมันเปิดได้แคปซูลเยอะๆจะซื้อเซตนกด้วยซ้ำ ไม่น่าเชื่อว่ากูเจ๊งได้ขนาดนี้ จัดไปเพชรดำ ปุ๊บ ล้านเก้า ได้หกอีกสองกล่องเออหมด ได้มาสิบหกกล่องสำหรับเพชรดำ โอเคละประมาณนี้แหละ ซื้อที่ตีบวกหน่อยเลยให้เงินนั่งหมดหมดไป อืมโอเคเหลืออยู่ห้าแสน หมดครับเรียบร้อยเอ้ยได้นี้มาสิบใบด้วยนะ ขายได้กัน หกหกแสน ไอ้ที่แพงอะไรอ่ะ อ๋อมันคูณสองใช่ป่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้โหขายเท่าไหร่ดีเนี่ยคราวนี้คิดไม่ออกเลย หกแสนหกด้วยป่ะไม่ใช่เฮียกูมั่ว ขายห้าเก้าเก้าแล้ว เอ้าวะ ของราคาขึ้นจังเลยวันนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้มันไม่มีอะไรแล้วอะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะเทพช้าง ขอบคุณมากไว้วันไหนมาไลฟ์ให้ดูนะฮะแต่ไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนช่วงนี้งานยุ่งเจอกันครับไปฮะ